ความเดิมตอนที่แล้ว ในภพชาติต่อไป เจ้าจะเป็น
นี่ฉันเหรอ แหงถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ ชีวิตไวรัสของฉัน จบสิ้นแล้ว ใครจะไม่ไปยอมกันเล่า
ถึงจะเป็นมือใหม่ แต่ฉันก็จะเป็นนักผจญภัยนะ ไม่มายอมแพ้ อยู่ตรงนี้หรอนะ
มนุษย์นี่
อ่ะเอ้ย เฮ้ย
โดนพวกกอบลินโจมตีงั้นเหรอ ดูจากภายนอกไม่ได้มาจากโลกปัจจุบันสินะ เครื่องสวมใส่ซ่อมซอไม่พอยังหมดเรี่ยวแรงอีก ตรงข้ามกับฝั่งกอบลินที่ยังกระปรี้กระเปร่ากันสุดๆอยู่
ฮ่าฮ่าฮ่าสลับฉันแล้ว นี่มันสถานการณ์ในฝันเลยนี่ว่า
ในเมื่อยืนยันว่ามีมนุษย์ได้อยู่แล้ว เพื่อการวิจัยในอนาคตของฉัน จำเป็นต้องมีร่างกายมนุษย์
ก่อนอื่นก็เอา skill ก๊อปปี้มาแล้วค่อยยึดของเจ้ามนุษย์ไปทั้งอย่างนั้น ระหว่างนั้นก็ลองใช้เจ้านั่นด้วยดีกว่า
ภาษา skill หนูว่องไวหนึ่งกับดูร้ายหนึ่งของหมาป่า พอทำแบบนี้เจ้าหมาป่าที่มีความสามารถหนูถือกำเนิดขึ้น มาทดลองกันสักตั้ง รู้สึกเบาๆ แถมยังคลายความวิกฤตลง คงเป็นผลมาจากดูไลไอสินะ
ได้รับสกิลจุดเลือดตัน1
โกหกใช่ไหม เกรุยักษ์ก็ด้วย
รสชาติห่วยชะมัด ร่างกายเบาจังแฮะ ต่างจากร่างตาลุงนักวิจัยวัย30ลิบเลย
ได้รับสกิลทัศนะยามค่ำคืน1
ไม่ใช่เกรุธรรมดา
อะ ถ้ามัวไล่ตามจนมนุษย์หนีไปเดี๋ยวจะยุ่งยาก แค่แพร่เชื้อแล้วขโมย skill มาแล้วกัน
ได้รับสกิลคล่องแคล่ว
เฮ้ คล่องแคล่ว น่าจะเอาไปใช้ได้หลายอย่างเลยแฮะ งั้นก็
อย่าเข้ามานะ เฮ้ย
ถึงจะหมดแรงแต่ก็ไม่ได้บาดเจ็บร่างนี้ ใช้ได้ แต่ว่า
พอลองคิดดีๆ ฉันแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโลกนี้เลย ถ้าเกิดความรู้ทางการแพทย์ที่นี่ก้าวหน้า การแพร่เชื้อเข้าใส่เด็กนี่อาจเป็นการเปิดเผยตัวฉัน แล้วโดนถอดร่างถอดโคลนได้
ไม่ควรพลีพล่ามจนกว่าจะรู้เรื่องของที่นี่มากกว่านี้ แต่ร่างกายมนุษย์เป็นตัวรวบรวมข้อมูลชั้นยอดเลยนี่สิ
เออ ไม่กินฉันเหรอ
รอเดี๋ยวสิ คนเขากำลังใช้ความคิดอยู่
หรือว่าแก มาช่วยฉันจากอันตรายงั้นเหรอ ขอบใจมากนะ เอ๊ะ ไม่เป็นไรนะน้องหมา ไม่ต้องกลัวนะ มานี่มา มาสิ มาเร็ว
อะไรกันนะไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตส่วนเลอเนอร์นี่
ปฏิกิริยาเกินคาดนะเนี่ย